오늘은 분식을 만들어 보겠습니다. วันนี้ผมจะทำอาหารเกาหลีโดยคนเกาหลีแท้ๆแบบผมทำเมนูหลายๆอย่างนะครับ라볶이 김말이 만두 오징어튀김 เยอะไหมครับแต่ทำง่ายและอร่อยด้วยนะ ไปดูกันเลย โอ้โห นี่แหละ
จิ้มลงไปในน้ำนะคะ
จิ้มลงไปน้ำ สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมทำอะไรที่ห้องนะครับเพราะว่าข้างนอกตัดต้นไม้อยู่เสียงดังมากนะครับทุกคนพูดอะไรก็ไม่ได้ยินก็เลยวันนี้ผมก็ขอถ่ายข้างในด้วยนะแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะทำอาหารเกาหลีนะครับทุกคนอาหารเกาหลีไม่ใช่แบบอย่างเดียวนะทำประมาณ 2-3 อย่างแล้วก็กินให้แบบเต็มที่นะครับทุกคนอาหารในวันนี้เรียกว่า분식 분식แปลว่าไม่ใช่ข้าวนะครับทุกคนอธิบายว่าของกินเล่นหรือของว่างอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่กินให้แบบอิ่มเต็มที่นะทุกคนรู้จักต๊อกบกกีใช่ไหมครับแล้วก็กิมปับ튀김 순대รวมกันทั้งหมดนะครับเรียกว่า분식ก็เลยวันนี้ผมก็ทำของทอดด้วยเกี๊ยวซ่าด้วยแล้วก็라볶이ด้วยนะครับทุกคน라볶이คือเหมือนต๊อกบกกีนั่นแหละแต่ว่าต๊อกบกกีบวกมาม่าเกาหลีนะครับทุกคนเริ่มทำดีกว่าวันนี้ต้องรีบๆทำนะครับทุกคนเพราะว่ามีอะไรทำเยอะตอนแรกนะครับทุกคนผมก็นึ่งเกี๊ยวซ่าก่อนเกี๊ยวซ่าเกาหลี
อันนี้ซื้อมาเหรอ
ซื้อมา
อันนี้คือซื้อมาแล้วเหลือหรือว่าตั้งใจซื้อมาใหม่
ตั้งใจซื้อมาใหม่เพราะว่าเก็บไว้กินได้เกี๊ยวซ่านี้แบบไม่หน้าตาไม่เหมือนเกี๊ยวซ่าไทยใช่ไหมครับอันนี้แบบเรียกว่า왕만두นะครับทุกคนเกี๊ยวซ่าที่แบบใหญ่ๆผมก็ซื้อมาเป็นแพ็คใช่ไหมครับนิดเอานิดเดียวมานึ่งกินแล้วก็เหลือแล้วก็ทำแกงซุปก็ได้แกงจืดก็ได้ทำน้ำซุปเกี๊ยวซ่ากินก็ได้นะครับอร่อยเหมือนกันหรือว่าต้มกินมาม่าใช่ไหมครับใส่นิดๆแล้วก็กิน อร่อยเหมือนกันแล้วก็ของทอดนะครับทุกคนผมจะทำสองอย่างคือหนึ่งคืออันนี้นะครับทุกคนกิมมารีอันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นทุ่งๆแล้วนะครับทุกคนเมื่อก่อนอะผมก็ทำเองใช่ไหมครับแต่ว่าสุดท้ายออกมาแบบไม่น่ากินเท่าไหร่อันนี้เหมือนสไลด์นะครับทุกคนสไลด์ข้างในแบบวุ้นเส้นนะแล้วก็ม้วนม้วนม้วนใส่ชุบแป้งแล้วก็ทอดเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ นี้ปลาหมึกวันนี้ทำปลาหมึกทอดด้วยนะอาหาร분식ใช่ไหมครับทุกคนก็คนเกาหลีส่วนมากก็ชอบนะเพราะว่าอะไรราคาถูกมีหลายอย่างอะทางเลือกถ้าตั้งใจกินข้าวใช่ไหมครับทุกคนประมาณแบบ200-300 บาทก็แบบได้หนึ่งจานนะที่เกาหลีนะแต่ว่า분식เป็นยังไงอังเกี๊ยวซ่าต๊อกบกกีของทอดรวมกันทั้งหมดก็ราคาเท่ากันกับข้าวหนึ่งจานบางทีไม่มีตังค์หรือว่าไม่อยากกินข้าวจริงจังอ่ะส่วนมากกิน분식อย่างนี้นะครับ
มีแป้งอะไรคะ
แป้งทอดกรอบจ้ะเอาจริงๆนะผมพูดตรงๆให้นะครับทุกคนส่วนมากอะที่เกาหลีไม่มีใครทำกินเองนะครับที่บ้านนะเพราะว่าเปิดโทรศัพท์ปุ๊บแล้วก็สั่งปั๊บไม่ถึง10 นาทีก็ส่งเรียบร้อยจริงๆผมไม่เคย ปลาหมึกอันนี้มาทอดนะปกติที่เกาหลีนะครับทุกคนใช้ปลาหมึกสีแบบช็อกโกแลตอะสีดำๆอะแต่ว่าวันนี้ผมก็ซื้อปลาหมึกมาอะไรแบบเบนๆแบบตัวใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับลองดูกัน ผมคิดว่าอันเนี้ยเนื้อปลาหมึกอันเนี้ยอร่อยกว่าน้ำชุบแป้งด้วยนะครับทุกคน
ใส่แป้งเบาๆนะมันสกปรกห้อง
ผมคิดว่าใช้แป้งทอดกรอบของไทยอ่ะรู้สึกอร่อยกว่านะครับทุกคนเพราะว่าแป้งทอดกรอบเกาหลีใช่ไหมครับรสชาติแบบจืดนะไม่ปรุงอะไรเลยนะอันนี้ของไทยใช่ไหมครับรู้สึกแบบมีรสชาติหน่อยนิดๆข้างในเกลืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็กิมมารีทอดนะครับทุกคน รู้สึกแปลกมากเลยอ่ะไม่เคยแบบเอาของทอดมาทอดที่ห้องเลยอ่ะใช่ไหมทุกคนไม่เห็นหน้าส้มใช่ไหมครับหน้าส้มเป็นหวงนะ
ค่ะ
โอ้สกปรกมากเมื่อกี้ทำแป้งหลุดใช่ไหมกับหกนิดหนึ่งใช่ไหมกับส้มก็แบบ ชึบว้าวโอ้ my god
เราลองจิ้มดูก่อนดิว่ามันแข็งกว่านี้ยัง
จิ้มดูกำลังสุกดีมากอันนี้ก็ไม่กินมานานแล้วว่าเมื่อก่อนอ่ะที่บ้านมีเต็มเลยก็ไม่เป็นไม่กินใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้อ๋ออยากกินแต่ว่ากินไม่ได้เพราะว่าไม่มีอันนี้หอมมากเพราะว่าอะไรรู้ปะข้างล่างซึ่งอ่ะเขาทาน้ำมันงานะเพราะว่าน้ำมันงาก็ทำให้แบบหอมด้วยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยไงเห็นไหมครับอาหารที่หนึ่งเสร็จแล้วแป๊บเดียวเสร็จเธอเคยกินอันนี้ปะมันดู
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
อืม
วันนี้ลองกินนะอร่อยนะถ้าเธออร่อยใช่ไหมเขานะเขาก็ทำเองดีกว่า
ค่ะ
โอ้โหหอมมากเลยอันนี้กินกับต๊อกบกกีอร่อยมากนะครับทุกคนผมจะบอกให้ปกติอาหารบุนชิกนะครับทุกคนไม่มีน้ำจิ้มนะครับเพราะว่าอะไรยังไงยังไงก็กินกับต๊อกบกกีใช่ไหมครับน้ำต๊อกบกกีคือน้ำจิ้มนี่แหละทุกอย่างก็จิ้มในต๊อกบกกีนะ ว้าวเธอดูดิ อย่าติดกัน อย่าติดกัน หน้าตาเหมือนไข่ที่ร้านอาหารนะ
ค่ะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้วันที่โชคดีแน่นอนนะทำอะไรก็แบบโอเคหมดเลยแล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับทุกคน라볶이ผมก็อธิบายแล้วใช่ไหมครับ라볶이แปลว่าต๊อกบกกีบวกราเมนมาม่าเกาหลีนะอันนี้ทำง่ายกว่าต๊อกบกกีนะครับเพราะว่าอะไรใส่ผงปรุงรสมาม่าไงปกติวันหยุดอะผมก็ทำอันนี้กินบ่อยนะเพราะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยจริงๆวันนี้เชื่อผมได้ใส่ต๊อกก่อน ต๊อกไว้ก่อน วันนี้เธอกินเยอะใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ใส่อันนี้ไปก่อนนะเพราะว่าต้นหอมอ่ะแบบใส่ต้นไหนต้องทำให้แบบน้ำซุปอร่อยใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ใส่ผงมาม่านะครับทุกคนมาม่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่ว่าส่วนมากผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้มาม่าแห้งผมแนะนำว่ามาม่ามีน้ำ
อืม
เส้นอันนี้ใส่สุดท้ายนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเส้นให้แบบบวมใช่ไหมครับไม่อร่อยเนาะ
อืมเส้นอืดค่ะ
เส้นอืดอ่ะ ผง อะไรก็ใส่หมดเลยตรงนี้ใส่โกชูจัง1ช้อนโกชูจังใส่หมดแล้วเห็นไหมครับทุกคนแสดงว่ายังไงแสดงว่าผมก็กินบ่อยจริง
เธอใช้เมนูอื่น
โกชูจังหมดแล้วจะไม่เป็นไรที่มันมีหนึ่งกล่องอีกช่วงนี้ส้มเริ่มจะสนใจอาหารเกาหลีใช่ไหมครับทุกคนก็เลยผมก็ซื้อไว้เก็บนะเธอต้องพยายามกินหน่อยนะเพราะว่าเดือนหน้ายังไงยังไงก็เราต้องไปเกาหลีใช่ไหม
ไม่ใช่ เธออย่าอ้างเขา ร้านอาหารไทยก็มีนี่
ที่เดกูเหรอมีนิดเดียวเองแล้วก็ช่วงนี้ปิดมั้ง
เธอก็ทำอาหารไทยเป็นนี่
ไม่มีวัตถุดิบมั้งวัตถุดิบซื้อที่ไหนเราไปเที่ยวเกาหลี กินอาหารไทยไปเที่ยวทำไมถามจริง อันนี้พริกป่นเกาหลีนะครับทุกคนจริงๆใส่พริกป่นไทยก็ได้นะแต่ว่าถ้าคนที่กินเผ็ดเก่งๆอ่ะใส่พริกป่นไทยไปเลยแต่ว่าผมเคยใช้พริกป่นไทยใช่ไหมครับ
แสบคอ
กินไม่ไหวแล้วเผ็ดจริงๆอันนี้หนึ่งสองช้อนนะหนึ่ง
ใส่ให้สีสวยนะคะแล้วก็มีรสชาตินิดหน่อย
ใช่สองโอเคน้ำตาลต้องใส่นะครับทุกคนน้ำตาลก็สองช้อนนะหนึ่ง สอง น้ำมันหอยน้ำมันหอยหนึ่งช้อน
อ๋อ
จบแล้วนะครับทุกคนปรุงจบแล้ว
แล้วถ้าเกิดอยู่เกาหลีแล้วไม่มีน้ำมันหอยอะคะ
มีน้ำมันหอยที่เกาหลีก็มีผมก็อ่านคอมเมนต์แล้วนะครับทุกคนช่วงนี้วัตถุดิบของไทยอ่ะซื้อที่อินเทอร์เน็ตได้หมดอ่ะประเทศเกาหลีมีหมด
อ่ะเห็นไหมก็อยู่เกาหลีก็กินอาหารไทยได้
พูดผิดพูดผิดพูดผิดบอกว่าหายากหายากมีคนบอกว่าหายากแล้วก็อันนี้ชูรสนะครับทุกคนวันนี้ต้องใส่ชูรสนิดๆหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าต๊อกบกกีไม่ใส่ชูรสรู้สึกไม่อร่อย
เธอไปดู YouTube มาใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าผงนัวรู้ยังผงนัวคืออะไรคะ
ก็พวกชูรสรสดีทำให้แบบอาหารอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมอร่อยอ่ะทำไมอร่อยอ่ะอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าใส่ผงมาม่าเกาหลีไม่อร่อย <laughs> หอมนะครับหัวหอมเนาะหัวหอมใหญ่กะหล่ำปีด้วยแต่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนลูกชิ้นนะครับทุกคนจริงๆใส่ลูกชิ้นก็ได้นะแต่ว่าที่บ้านเราอ่ะมีอันนี้พอดีเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะทำกินอะไรนู่นนี่นั่นเลยก็เหลือนะครับถ้าไม่มีแบบนี้ใช่ไหมครับใส่ลูกชิ้นปลาก็ได้นะก็ไฮไลท์นะครับทุกคน เส้นมาม่าต้องใส่ตรงกลาง ปึ๊บถ้าผมแนะนำนะครับทุกคนใส่จินราเมนอร่อยที่สุดนะครับแล้วใส่อะไรก็ได้เส้นโอเคแล้วใช่ไหม แล้วก็ไฮไลท์นะครับทุกคน วันนี้ใช้ ชีสมอสซาเรลล่าชีสหนึ่งก้อนเบลอเลยนะต้องใส่ชีสให้ส้ม ลิ้นของส้มมาเหมือนเด็กไงถ้าไม่มีชีสไม่มีอะไรแบบอร่อยอร่อยหวานหวานนะส้มมากินไม่ได้ วันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนรู้สึกเหมือนกินที่ร้านอาหารไหม โอ้โห นี่แหละ นี่แหละ ตักชีสเยอะเกินไปรสชาติหวานเผ็ดนิดนึงปกติต๊อกบกกีรสชาติหวานเผ็ดใช่ไหมครับหวานเผ็ดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับหวานเผ็ดแต่ว่าเพิ่มรสชาติมาม่านิดนึง
อืม
ก็เลยทำให้แบบรวมกันสุดท้ายแบบอร่อยนะได้กินโกชูจังนิดนึงด้วยนะครับทำให้แบบหอมขึ้น ก็ดูต๊อกดิต๊อกก็ดูดน้ำซุปแล้วนะครับทุกคน ก็เลยกัดต๊อกแล้วก็ได้กินแบบน้ำซุปข้างในนะได้ถึงข้างในนะ กินอันนี้ก่อนวิธีกินคืออย่างนี้นะครับจิ้มอยู่ตรงต๊อกบกกีนะครับหรือว่าจิ้มอย่างอื่นก็ได้นะ
จิ้มลงไปในน้ำนะคะ
จิ้มลงไปน้ำ ทุกคนลองกินดูนะครับกินกับต๊อกบกกีอ่ะแบบอร่อยอีกแบบนึงนะอันนี้อาหารทอดที่ผมชอบที่สุดนะ
ค่ะ
เพราะว่าข้างในมีสาหร่ายด้วยแล้วก็วุ้นเส้นด้วยวุ้นเส้นปรุงรสด้วยนะ เมื่อก่อนนะครับปลาหมึกทอดอะจิ้มอยู่ตรงต๊อกบกกีอร่อยที่สุดนะครับแต่ว่าผมก็เจอน้ำจิ้มไก่แล้วก็เปลี่ยนคิดแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะครับตอนผมทำอาหารไทยใช่ไหมครับแค่ใช้วัตถุดิบสดๆก็สุดท้ายออกมาแล้วก็อร่อยใช่ไหมครับแต่ว่าอาหารเกาหลีไม่ใช่นะอาหารเกาหลีผมมาตั้งใจทำก็ไม่อร่อยนะทุกคนผมก็มีอะไรเฝ้าให้นิสัยส้มอ่ะ
อะไร
เมื่อก่อนนะครับโควิดยังไม่มาไปตลาดใช่ไหมครับ แล้วก็กินแล้วก็ไปเดทกันแล้วทุกครั้งอะส้มกินแล้วก็แบบไม่อร่อยใช่ไหมครับให้ผมถือเดี๋ยวพูดว่าให้ผมถือแต่ว่าสุดท้ายยังไงให้ผมกิน
ก็เธอกินเอง
เธอถือให้หน่อยถือให้หน่อยแล้วก็ผมก็ถือใช่ไหมครับแล้วก็ให้กลับไปโอ้อย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่งยังยังยังให้กลับแล้วก็อย่าพุ่งอย่าพุ่งยังยังยังสุดท้ายเป็นยังไงผมก็กินเพราะว่าขี้เกียจถือเป็นยังไงบ้างครับทุกคนอาหารเกาหลีในวันนี้ผมคิดว่าโอเคนะทุกคนคนที่อยากจะกิน라볶이ที่บ้านใช่ไหมครับตามสูตรอันนี้นะครับทุกคนกินได้อร่อยด้วยโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอ